โอ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋อ บัดนี้ฟังเอาเด้อเด้อทาน ฟังประวัติและผลงานอาจารย์ปูเพิ่นสร้างใส่ บวชแต่น้อยจนใหญ่เป็นพยานวิเศษแล้ว พ่อปานแก้ว แม่นหน่วยงามนละยาย อ๋อ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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  โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง คมทวินสิขอย่อมือน้อมประนมก่อนนั้นก่อยกล่าว ไขเรื่องเล่าของปู่เฒ่าเอามาเว้าเม่นสู่ฟัง ประวัติเขาตั้งแต่ครั้งชาติกำเนิดแต่ยังเด็กนั้นแล้ว ตั้งแต่ข้าวยังเล็กโมกองสองเอิญนายจรัสสีสุขเด้อเด้อเจ้าน้ำเดิมสกุลก่อน อยู่ทางบ่อนลุ่มน้ำแดนห้วยดอกขับขัน ส่วนว่ามือเกิดนั้นวันที่แปดสิงหานั้นแล้ว ปีเถาะดนนานมาละวางยามเดือนเก่าเป็นวันจันทร์เด้อเจ้าพอดีสิบเอ็ดคำสักกลาดผ่านพูนสักกลาดผ่านพ้นดนแล้วแต่ลวงมัง ส่วนปีเกิดนั้นหน้าปีสองสี่เจ็ดศูนย์นั้นแล้ว แปดสิบปลายพูนพูนอายุหลายดอกรวมแล้ว เกิดอยู่แถวทางบ้านเมืองจันเอ้ย เมืองจันเอ้ยนั่นแต่เก่า โอ้ยยายเอ้ยยายตำบลเมืองจันนั่นละเจ้าบอนเป็นเงาดอกเก่าหลัง ศรีสะเกษบอนยังอยู่ทางฝั่งไทยอีสานนั่นแล้ว แม่นสินานแสนนานกะเล่ามาเด้อจนเกียง น้ำมาก่อนผู้เคยเลี้ยงนางขุยผู้เป็นแม่ นายมาน้ำพอนั่นทั้งสองท่านเพิ่นถนอม มีเจ็ดคนเกิดพร้อมลูกพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละ ปู่จรัสคนโตในเรื่องเล่าให้ฟังไว้ การศึกษานั้นบ่อำนวยให้จบปสามบ่มี ต่อ โอ้ยยายเอ้ยยาย โรงเรียนวัดนั่นน้อบ้านเมืองจันตั้งแต่กี่กับเดี๋ยวนี้หากต่างลาย ต่อกันมาออกโรงเรียนแล้วจังได้ซอยพ่อแม่ดอกทำงาน ทางเงินซานได้ดูแลตลอดถึงซุ้มน้อง มียังขัดข้องกับว่องไว้ใส่กะแลน ความลำบากยากแค้นความลำบากยากแค้นแสนสิสู่อยู่บ่ถอย บวชเป็นเน้นตั้งแต่น้อย ตั้งแต่สิบเจ็ดปี ยายเอ้ย โอ้ยเป็นบ่าวแหวงพอดีเขาบวชเรียนเฮียนหัว อาศัยความขยันสู่ดูหนังสือทุกเศร้าคำ มาเรียนธรรมอยู่พี่สถานที่อันใหญ่หลวง ในเมืองศรีสะเกษกว้างคุ้มควงแดนสำนักนั้นแหละ วัดสุมังคารารามตั้งแต่ในข้าวนั้น จบท่อมตีอยู่ในหันข้าวพ่อสอนอเก่าหนึ่ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกะว่าได้ แต่ปีนั้น แม่นเปลี่ยนมา แต่ปีนั้น แม่นเปลี่ยนมาสาธาเออเอย อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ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  โอ้ โอ้ยโอ้ยละนาง โอ้ย ละนาง อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง ต่อจากวังหนึ่งหันมาฟังเบิ่งตอนสองก่อนแล้ว วิทย์จากคลองเป็นดินได้ครบเกณฑ์พระสงฆ์แล้ว จังได้มีน้ำอื่นเขมจารีฉายาใหม่ พระครูสิริสารคุณนั้นตั้งให้ก็เลยได้ดังประสงค์ มีหลายองค์หลายท่านนำกันอาจารย์สวดนั้นแล้ว บวชณพัดสีมาเด้อพี่น้องทั้งหนห้องดอกวัดหลวง สุมังคลารามใหญ่กวางคุ้มควงโนหลายคน ทางตำบลน้ำดีสื่อดีว่าเมืองไต อำเภอเมืองให้จำไว้ในจังหวัดศรีสะเกษบวชเป็นพระแต่มือนั้นหันเข้านอกฝ่ายธรรม หลายปีเดือนล่วงลำหอดเก้าคำปีมะแม่นั่นแล้ว เป็นคือความขันเล่าเน่ขาดขัดนี้หรือหมายมุ่ง แม่นเวียกงานการยุ่งปานใดก็ตามสร้าง บ่เคยวางปล่อยไว้ไล่ทิมฝ่ายตำลาง จบทำเอกน้อแม่ปาดนากะเซินตาบาน ทางบาลีมีผลงาน ผลงานอีปูเฮาบ่เคยท้อ จบน้ำพร้อมปะเรียนทำสามประโยคอยู่สำนักใหญ่กวางอำเภอห้วยดอกขับคัน ทินของศรีสะเกษนั่นก็คือเก่าเดิมดานั้นแล้ว วัดป่าช้าลังสรรทัวกันดอกคนหัว ขั้นสิดูคืนย้อนในตอนตั้งแต่เก่า วัดประชาเพิ่นเว้ายังเป็นหม่องที่พักทรง มีแต่ดงดอนไม่เหลียวไปใส่ยังเป็นป่า พัฒนาบ่ต่อเนื่องมีทุนหน่อยกะท้อกัน ส่วนว่าเจ้าอาวาสนั่นกลับมาอยู่แล้วสององค์ เนื้อที่ดงดอนวัดมาขาดรวมเบิงเบิดเกียง ถือว่าเพียงพอใส่ที่ดินมีอยู่หลายเติบสามสิบสามไร่พุ่นแทกมาแล้วบอกกลัวหลัง วันที่สิบเก้าประกาศตั้งพระผู้ใหญ่อนุมัติ วัดประชาลังสรรค์ละวางเดือนมีนาพร้อมซ้อมเมืองพอสอแล้วเป็นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนอเพิ่นว่า พันละนาบอกไปในเรื่องได้อ่านดู เป็นจังไหนกะบ่ฮู้ว่าตั้งก่อนกฎกระทรวง เรื่องลายหลวงยังยาวกล่าวมาแต่เพียงย่อเขียนเอาเป็นบางขอบอนสำคัญออกมาว่า ปีสองสี่เก้าห้านั่นมีเรื่องดอกเปลี่ยนแปลง เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้กล่าวบอกแจ้งแถลงฝ่ายธรรมยุทธ ยานพระเน้นทางพุทธปล่อยเป็นอารามห่าง บ่มีคนพาสร้างยังหลายทาง ยังหลายทาง มีหลายบ่ โอ้ยตั้งแต่กี่แต่ก่อนวัดป่าศรีสำราญกะวางผู้พาสร้างแม่นบ่ มี อีกบ่หนึ่งทางฝ่ายพี่ก็เป็นดังเดียวกันนั่นแล้ว วัดประชารังสรรค์ยังบ่ทันมีพระสิเบิงแย้งได้พอกลุ่ม บ่มีซุ้มพระคุณเจ้าสิมาเป็นเจ้าอาวาสแววฉลาดกลัวเพื่อนพระบุญเลื่อนอีกหนึ่งองค์ เจ้าคณะสั่งให้ไปอยู่ทรงทางวัดป่าศรีสำราญ ตั้งเป็นพระอธิการกะว่าวางใจได้ พระจรัสเขมจารีเพิ่นกะให้ไปคือกันแต่คนแห่ง แต่งให้เป็นเจ้าอาวาสด้วยอยู่ทางห้วย แม่นทับทันแต่ข้าวนั้น เฮย อย่าสุลืมเอ้ยเด้อละโยม เอ้ย อ๋อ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  โอ้ยโอ้ยละนาง โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง บัดนี้ทุกอย่างพ่อมาฟังต่อตอนสามก่อนแล้ว ฟังประวัติงามงามหลวงปู่เฮาเพิ่นทำไว้ ต่อกันมาก็เลยได้เดินทางไปคือว่าบ่ได้รออยู่ซาให้มันยุ่งมันอยู่นาน วันที่สิบออกจากบ้านในเดือนมิถุนายน เป็นยามฝนพอดีหากแม่นปีมาลงคอม เดินคอมมอม คอมมอมปืนจนไปถึงที่เห็นกุฏิหลังเก่าเก่า โอ้ยใหญ่หรือน้อยกะบอเว้ามุงยาบอกกี่ไผ เทิงหลังสร้างด้วยไม้ไผ่ป่าฝาแถบตองนั่นแหละ มีเน้นสองข้างพระนั่นสี่องค์ดอกเดือทาน ต่อมาซุ้มไทยบ้านสงสารเหตุให้ไม่ ซ่อมแซมพ่ออยู่ได้ไปเรื่อยพัฒนา พวกไทยบ้านนั้นนากะจังแม่นสามัคคี ลูกศิษย์ทั้งหลายมีเก่าห่วมใจกันด้วย ดีหลายคนทั้งห่วยทับทันเฮานั่นโมหนึ่งหลวงปู่ยังสาบซึ่งสิพาสร้างกะบ่ขีน แม่นสำงูแลบลิ้นเวลาผ่านมานาดนนั้นแหละ สิบกว่าฝนทางวัดพัฒนามาเรื่อย จนได้รับพระราชทานขึ้นสมบูรณ์พูนถูกอย่างข้าวพ่อสอเพิ่นอ้างสองพันห้าร้อยสิบสามนั้นเริ่มหุ่งเหือง พัฒนาต่อเนื่องขยายเขตความเจริญ ทางประชาลังสรรค์วัดป่าเฮานอเดียวนี้ บริเวณสถานที่มีประมาณร้อยสิบไร่ บุญคุณปูสร้างไว้อาศัยได้หอดสัวลานเป็นผู้นำหมู่บ้านสอนสั่งชาวประชา ตลอดมาก็มีผลคู่สู่คนกับเพียงพร้อม ต่างก็ยอมมือน้อมศรัทธาทาน ศรัทธาทานนั้นไหลหลัง โอ้ยยายเอ้ยยายคือจังบุญเหลื่อมกังเข้ามาหุ่มอยู่สู่ยาม ทั้งโรงครัวและห้องน้ำกุฏิไม่เอาปูนเห็ดนั่นแหละ รวมเบ็ดเสร็จมีหลายหลังพร้อมทั้งศาลาใหม่ สิบห้าหลังประมาณได้ในโครงการท่านสร้างก่อ คักอิลีนอพอสัทธาไหลย้วยย้วยอำเภอห้วยเจ้าทับทัน ปรากฏว่าครั้งนั้นพ่อสอแม่นสองศูนย์นั้นแล้ว ประชาคนเบิดเมืองสิวหงเฮืองดื้อเบิดบาน แล้วมาลงทุนด้านห่วมแห่งกันสร้างโบสถ์จังคอยโจดกอดขึ้นในหันดอกหนึ่งหลัง เสร็จสมบูรณ์สู่ครั้งคือดังมโนหมายนั้นแล้ว ภาระจิตผู้มีหลายเมื่อยเด้บอกเคยเบา สนองศรัทธาเจ้าพ่อพ่อเศร้า พ่อพ่อเศร้า บอกเคยว่า โอ้ยยายเอ้ยยายพ่อสอใดกะยาหอดสามสีแห่งเท่าไผสิเบากะสร้างตาม คิดเหตุนั้นเหตุนี้สร้างสรรค์ฝ่ายการศึกษานั้นแล้ว พัฒนาว่าวัดส่งเสริมพระธรรมไว้ แล้วจังมาจัดขึ้นในนามมูลนิธิวัดป่าประชารังสรรค์เขมจารีอนุสรณ์อันนี้มีหลายตอนประโยชน์มีน้อเหลือล้นเทิงตำบลทั้งบ้านหลายโครงการปูตกแต่งหลายขแขนงตั้งแต่สร้าง บอกเคยวาง เฮ้ยแม่นเรื่องงานสาธา โยม โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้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  โอ้ยละนาง โอ้ย โอ้ย บัดนี้บุญเอ้ยบุญเพิ่นว่าบุญปางกี่ผลามีได้สร้างก่อ บุญคุณของหลวงพ่อกุศลมีขันมากล้น เอ้ย กะยอมห่มเฮยแม่นแหนเอ้ยน้อละยาย อ๋อ อ๋อไอ้น้อ ไอ้นาอ๋อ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  โอ้ย โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง มาสิพันละนาเรื่องคุณความดีของหลวงปู่ก่อนแล้ว ประกาศให้โลกหัวว่าควรย่องเป็นต่อไป สู่จนคล้องตำแหน่งได้เจ้าคณะอำเภอ ให้คอยฟังเอาเด้อบ่แม่นผมนั้นมาอ้าง ตำแหน่งสูงได้เป็นข้างทางฝ่ายธรรมยุทธหลายอำเภอที่สุดกะเบิงแย่งพระสงฆ์กุม สิว่าไปเป็นคุ้มให้ฟังเอาอยู่ใส่แน่เขตปกครองทองแท้อำเภอห้วยดอกทับทัน นอกจากนั้นมีปางกูอุทุมพร ทางราศีสไลน้ำพองอำเภอเมืองจันทร์พร้อม ทั้งบึงบูนก็ยังออมไปดูแลไปดูแล จนถึงทั่ว โอ้ยคักอยู่ตัวเป็นผู้ใหญ่ไข้กว่าน้อยคอยจ้องใส่แต่งาน อีกทางกำฝ่ายด่านศิลาลาดก็ไปกันนั้นแล้ว ฮอดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนั่นนอจังเบิดเกียง บ่สุดเพียงปีพ่อสอสามเก้าเอาละนอต่อเรื่องแม่ ตำแหน่งใหญ่ไปเรื่อยเรื่อยดีขึ้นดอกกัวลัง หาท่านว่าอีกครั้งได้รับสั่งเกียรติสูงสุดทางฝ่ายธรรมยุทธรับพระราชทานนอมาแล้ว เป็นพระชายาแก้วแนวธรรมกรรมผู้ใหญ่ สายวิปัสสนาเด้อเพิ่นให้น้ำจังได้นั่นเปลี่ยนแปลง ญาณวิเศษบอกแจ้งเพิ่นตั้งแต่งความหมายดีนั้นแล้ว ตั้งในปีพ่อสอสี่หกนั่นเด้อเจ้า โชคเวียนวนหนเข่าซ้ำหลวงปู่จรัสเฮาบุญนั้นมาล้นใส โอ้ยได้เป็นใหญ่ย้อนต่อสู่มีความหูผ่านสนาม แม่นเข้าป่าทาน้ำได้ประโยชน์ทั้งเบิดนั้นแล้ว สร้างเพื่อชาวประชาพัฒนาบ่เคยอย่าง ได้จากคนทำสร้างกาทาง เดินทานต่อ โอ้ยเป็นจังสันดอกพอใจหลวงปู่ประเสริฐแท้คนจังแห่เข้าเสื่อนชม อยู่วัดหลวงโยมก็เข้ากราบปง มีแต่พูดเด้อเก่งขามยายเอ้ย โอ้ยวัดสุมังคารารามจังแม่นงามเอานอป่า ตกมาปีสองห้าสี่เจ็ดนอสร้างเป็นตาง ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงแล้วย่านบ่ไหว จังคอยได้ให้ผู้ไม่ดอกมาแทน ข้างขัดแน่นพระเถระนั้นทรงเสริมเต็มที่เห็นดีดอมน้ำลายทานให้อาจารย์ยานวิเศษขึ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้ยอมให้เป็นสู่คน สามสิบเอ็ดนั่นเป็นมือเริ่มต้น กันจอจน นั่นตามมา โอ้ยพฤษภาพอดีสี่เจ็ดเป็นวันตั้ง บ่มีแนวมาขังป่าปังกะเหินห่างบุญอ้อมอยู่หลอข้างทางใต้นั่นแลเนือง ปูจรัสเขมจารีนี่เป็นคนศาสตร์เสื้อไทยเล่าวแห่งเมืองจันทน์นั่นแล้ว บ่เคยมีความฝันดอกสิ่งอย่างนอหวังไว้ มีอย่างเดียวคือการให้ไผสิเอานั้นบ่ว่า แต่กลับกันน้อแม่ป้า บ่อยากได้ก็ได้ ขั้นใส่ขึ้นเฮย แม่นหุงเฮืองใส่ เมียงเมียง ละนาง โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ละนาง บัดนี้ว่าโอ้น้อง หันมาฟังก่อนหาดื่มมาได้ยศใหญ่ พุทธศักราชได้หาศูนย์แล้วผัดแห่งดี ปฏิบัติหน้าที่ปึงปังยังแข็งแรง อายุหลายขันพอแห้งแปดสิบละน้อเจ้า ไผกะสมไผกะเบ้าเสมอมาให้ตำแหน่ง วันที่สิบสี่มิถุนายนบอกแจ้งแถลงแล้ววางบ่อนาน ปีห้าสามอีกข้านทางเถระสมาคม ได้อบรมประชุมกันระหว่างวันเดือสู่คน เมษายนวันที่เก้าสองพันห้าร้อยห้าสิบสามวางใหม่ๆสมเด็จพระผู้ใหญ่เจ้าคณะศูนย์ภาคสิบเพิ่นเสนอแต่งตั้งบ่รอยังดอกอยู่ดน เสนอคนมีความรู้ขยันดีทำงานเก่งเฮ็ดอีหยังกะเรียบร้อยถอยบ่ได้ดอกปูเฮา ยานวิเศษอีกละเจ้าคือเก่าบ่มีไผ ปูจรัสเขมจารีเพิ่นกะยังตามใจตำแหน่งใดบ่เคยอ่าน เกิดมานานแปดสิบสามพรรษาได้หกสิบสองปอท่อสามนอท่อเอกวัดสุมังคารารามขอบอกไปตำบลเมืองไต้ทินสถาน อำเภอเมืองบอนบ้านอยู่ในยานโตเมืองศรี เกิดมาน้อเอาดีฝ่ายสงน้อองค์เจ้าคล้องจีวรจนเฒ่าดวงของเฮา ฟ้าปัน แต่ โอ้ยเดี๋ยวนี้ได้ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุทธเด้อพี่น้องโอ้ยไผกะยองหลวงปู่เฮาโอ้ยไผกะยองหลวงปู่เฮาโอ้ยเด้อโยม โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้อยนาโอ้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  โอ้ยละนาง